สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการ ติดตั้งแบบเทเสาตอหม้อนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับก็ การทำงานจะทุลักทุเลหน่อยนะครับต้องดูดน้ำออกจากหลุมตอหม้อก่อนให้แห้ง ทำความสะอาดหลุมตอหม้อให้แห้งแล้วก็เข้าแบบนะครับแล้วก็ ทำการเทปูน เสาตอหม้อในระดับที่เราต้องการนะครับก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการ ตั้งแบบแล้วก็เทเสาตอหม้อกันนะครับ ครับ คราวนี้มาดูวิธีการใส่แบบนะครับอันนี้คือเสา ตอหม้อนะครับที่ ใส่แบบเสร็จแล้วนะครับก็คือเป็นแบบเสาเหล็กนะครับ เสาเหล็กนะครับเป็นขนาด 20 เซนนะครับเสาขนาด 20 เซนก็ หรือว่าหน้า8นะครับที่ภาษาบ้านๆเราคือว่าเสาหน้า8นะฮะ ตัวนี้คือแบบนะครับก็ระยะแบบนะครับเอามาประกอบต่อกันนะฮะ อันนี้คือเสา ที่ประกอบเสร็จแล้วรอในการเทปูนนะครับการเทปูนนะเราก็ดึงเส้นเอ็นนะครับเพื่อ จับระดับ วัดลงมาในระดับปูนนะครับในระดับการเทปูนนะครับ เรามาดูช่างอันนี้คือ ช่างติดตั้งประกอบเสร็จแล้วนะครับเพิ่งเสร็จตัวหนึ่งนะฮะ ก็รอบนี้นะครับเราก็จะเทปูนนะครับโดยการผสมมือก่อนนะครับช่วงนี้ฝนตกนะฮะก็เทไปเรื่อยๆนะครับเทไปเรื่อยๆ นะครับ ในหลุม คลิปที่แล้วผมก็ได้ทำวิธีการ เท footing นะครับ เทปูน footing พอ เทปูน footing เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เทเสาตอหม้อขึ้นมานะครับ จากระดับ footing ขึ้นมานะครับ ก็ทำความสะอาดหลุมให้สะอาดนะครับช่วงนี้ฝนตกก็จะมีดินบ้างนะฮะแต่ก็พยายามทำให้สะอาดในช่วงที่เป็น เทตอหม้อนะครับ เดี๋ยวมาดูช่างติดตั้งประกอบแบบนะครับ ดูช่างประกอบแบบ นะครับนี่นะฮะ นี่นะ การประกอบแบบก็ตอนแรกเราก็ดึงเอ็นนะครับเพื่อหาแนวนะครับแล้วก็จับ เอ็นลงมาเพื่อหาแนวเสาด้านล่างนะครับแล้วก็ขีดฉากเอาไว้นะฮะ แล้วก็เอาแบบ ที่เรา นำมาซึ่งเป็นแบบเหล็กนะครับเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ถ้าเราใช้แบบพวกพลาสติกนะฮะ มันมีอาจบิดเบี้ยวเสาไม่สวยงามนะครับหรือ ไม่ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับอาจจะขาดไป ครึ่งเซน1เซน2เซนบ้าง เสา ไม่เสมอนะครับทำให้ ช่างเวลาทำงานทำงานยากนะอันนี้ก็ ประกอบแบบเข้าไปนะครับเป็นสลัก นะ เป็นสลัก ใส่เข้าไปในรูนะครับแล้วกดล็อกเข้าไปนะฮะ ครับการใส่สลักนะครับนี่ ก็ใส่สลับกันนะฮะ ใส่สลักเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ใส่สลักเข้าไปในรูแล้วก็ ตีสลักขึ้นนะครับเพื่อเป็นล็อกไว้ในแบบนะฮะ ซึ่งเป็นแบบเหล็กที่ได้มาตรฐานนะครับ ส่วนมากช่าง บางที่เขาก็ใช้แบบพลาสติกหรือว่าเป็นแบบไม้ นะครับไม้หน้าแปดอะไรเงี้ยแต่ว่า เวลาตีเวลาติดตั้งมันอาจจะได้ไม่ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบเหล็กก็เป็นแบบมาตรฐานเลยนะฮะ นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูเสาที่ เทเสร็จแล้วนะครับว่า วัดขนาดเสาได้ตามแบบไหมนะฮะ ครับพอตีแบบเสร็จแล้วก็ล็อกด้วยไม้นะฮะใช้ไม้ล็อก ด้านล่างไว้ กันไม่ให้แบบมันเคลื่อนนะฮะ หรือว่าเนื้อปูนบางทีเทเข้าไปเนื้อปูนมันดันแบบนะครับ ก็ล็อกด้านล่างเอาไว้นะ ใช้ไม้ นะครับ เป็นไม้หน้าสามหรือไม้ ยูคาอะไรก็ได้ครับล็อกเอาไว้ไม่ให้แบบมันเคลื่อนตัวนะครับ นี่เราล็อกไว้ สองข้างใช่ไหมครับ เราไว้สองข้าง ช่วยให้แบบมันแน่นนะครับ นี่ครับที่ช่างก็กำลัง ตี ไม้ล็อกแบบ เอาไว้นะครับ เราก็ตีแบบไว้นะครับ ให้แน่นทั้งสองด้านนะครับตีเอาไว้เลยล็อกเอาไว้เลยนะฮะ พอไว้เสร็จก็ประกอบแบบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แบบตัวนี้ แบบเหล็กตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดขนาดดูก่อน มันเป็นแบบขนาด กี่เซนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขนาด50เซนนะครับนี่ แบบขนาด50เซนนะครับก็ ต่อประมาณ2ชั้นนะครับต่อ2ชั้นขึ้นมาเหมือนตัวนี้นะครับ ต่อ2ชั้นขึ้นมานะครับ ต่อ2ชั้นขึ้นมาก็จะได้ ขนาดแบบ นะครับ ระดับที่เราต้องการนะครับ อันนี้วิดน้ำไปแล้วรอบหนึ่งนะ น้ำมันซึมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับน้ำมันซึมเข้ามา ก็เดี๋ยวจะดูดเพิ่มเติมอีกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะตกช่วงกลางคืนนี่ตกอย่างเมื่อคืนนี่ ตกรินๆเรื่อยๆเกือบทั้งคืนนะฮะ เพราะช่วงนี้หน้าฝนก็จะทำงานยากลำบากหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดู เสาที่ เทเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมไปดูเสาที่เทเสร็จแล้วว่า ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเสาตอหม้อนะฮะ เสาตอหม้อเพื่อจะรับ คานนะครับเพื่อจะรับท้องคานนะครับ ลำดับของ ก่อนจะถึงเสาตอหม้อเนี่ยคือ เราเท footing นะครับ เราเท footing ตอหม้อด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ ตั้งระดับเสาตอหม้อขึ้นมานะครับอันนี้คือ เสาที่ ผมเทแล้วก็แกะแบบเสร็จแล้วนะครับพอเราแกะแบบเสร็จนะครับเราก็จะใช้ พลาสติกนะครับหรือว่า พลาสติกหุ้มบ่มเสาเอาไว้นะครับเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ จะเห็นเหงื่อออกนะครับเหงื่อ ออกถ้าเกิดอากาศร้อนก็จะมีเหงื่อออกนะมันเป็นการบ่มเสาให้เสามันค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆนะครับไม่ให้มันแห้งเร็วนะครับไม่ให้มันแห้งเร็วเพื่อให้เสามันจับ เนื้อปูนมันจับเนื้อปูนดีนะครับทำให้เสาเรามันแข็งแรงนะครับ เสาของผมนี่ใช้เหล็กนะครับเห็นไหมครับดูชัดเจนนะครับ เป็นเหล็ก DB12 นะครับเหล็กคอย DB12 ใช้จำนวนทั้งหมด เสาละ6ต้นนะครับเสาละ6เส้นนะครับเสาละ6เส้น แล้วก็ระยะปลอก ตัวนี้คือปลอกนะครับเป็นขนาดเหล็ก RB6 นะครับเหล็ก RB6 คือว่าเหล็ก6 6เหล็ก6นะครับ6มิลเหล็ก6มิลนะครับ ระยะในการผูกจากแต่ละปลอกแต่ละปลอกขึ้นไปอย่างนี้นะฮะก็คือระยะ20เซนนะครับ20เซนนะครับเพราะว่าผมใช้เหล็ก6แต่ถ้าเราใช้เหล็ก DB12 ถ้าเหล็กตัวนี้แค่4ต้นเนี่ย อาจจะต้องผูกปลอกสัก ระยะห่างสัก15เซนนะครับ แต่นี้ผม ใช้เหล็ก DB12 6 ก็เยอะ ก็ผูกห่าง20ได้นะครับตามแบบมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวผมมาวัดดูนะครับว่าเสา ที่เราเทเข้าไปเนี่ยมันได้ขนาด20ไหมฮะ โอ้โหนะครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับ20เป๊ะนะฮะเนี่ยเดี๋ยววัดอีกข้างหนึ่งนะครับ ฝนตกแฉะฮะ เดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มาตรฐานนะครับเป๊ะเลย20หรือหน้า8เต็มนะฮะ หน้า8เต็มเลยนะครับไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่เกินตามมาตรฐานเป๊ะเลยนะฮะ วัดดูนะฮะนี่ นะครับ ตามมาตรฐานเป๊ะ อันนี้เสาที่เท เสร็จแล้วนะฮะ เทเสาตอหม้อเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรา เทเสาตอหม้อเสร็จทุกต้นนะครับ อันนี้ผมทั้งหมดมี33ต้น ถ้าเทเสาตอหม้อเสร็จ33ต้นก็ หลังจากนั้นก็จะสามารถแกะ ผังออกได้นะครับแกะผังแล้วก็ ปรับหน้าดินนะครับปรับดินให้มันเกือบ ใกล้ๆเสมอเสาตอหม้อนะครับแล้วก็เพื่อจะ ผูกเหล็กคานนะครับเพื่อจะผูกเหล็กคานแล้วก็ เทคานลำดับต่อไปนะครับก็ อันนี้ก็คือเป็นคลิปของการเทเสา ตอหม้อขึ้นมานะครับตอหม้อขึ้นมาเพื่อจะรับท้องคานนะฮะ เพื่อจะรับท้องคาน นะฮะ ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ การสร้างบ้านของผมว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนในการสร้างบ้านเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ มีขั้นตอนอะไรบ้างตั้งแต่ระดับตั้งแต่ขุดดิน จนไปถึงขั้นสุดท้ายนะครับจน ขั้นเก็บงานนะครับ ทุกอย่างตั้งแต่การปูกระเบื้องตีฝ้าอะไรต่างๆนะฮะ ก็อันนี้คือทีมงาน ช่างนะครับมาทำเต็มที่นะครับฝนตกก็ไม่หยุดนะฮะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ